ครับสวัสดีพ่อแม่พี่ลาวอิงสาวน้อยเป็นเพลงที่ช่องทรง ชาแนล ครับ ตอนนี้ก็เริ่มทยอยมาแล้วครับนี่ญาติโยมนะครับลูกที่ลูกนะครับเป็น อากาศ แดด สายๆนะครับเนาะ เริ่มมาแล้วจากช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับยังไม่ได้มา
เอาของหมีน่ะ มาก็ให้ย่า
จากโค้งแก่ยาก พอด่าก็ปากแล้ว พูดดิ ไม่ได้กับน้องสาว ก็ได้หายา
ลืมใส่เสื้อกันหนาวมากเลย
ว่ายิ่งจะเย็นใหญ่กินไอหมด
แล้วทำไมเขาจะหนาว
เออยังว่าเย็นพุทธเลย
ผมมาไปที่แล้วมันหนาวเดี๋ยววันไหนเสียงมาวันไหน
อะไรแม่มัน
ยิ่งแต่เย็นอากาศลดลงเดี๋ยวตรงนี้นะ
เอาพัก ไอ้นะ แม่มันอบพักมาแบ่งไปเท่านี้
<laughs> จะมีฝน เผื่อจะมีฝนพร้อม
หาเก็บมาให้จากสุรินทร์อยู่
น่ะแบ่งเอาไป
เผื่อจะมีฝนพร้อมมันนะ
แบ่งเอา
ที่ตุนนี่นะ
ยายพรเอาไปทำไมยายพรเอามาเป็นกอไม่เห็นเลย
ในกระถางนะ นั่นในกระถางอันนี้นี่นั่นแล้วโอ้ยตาม
อ๋อเป็นคนแบบนั้นไปแสงเลย
อันนั้นก็เอาไว้ในกระถางก็เอาไว้กิน
เอาไปเอาไป
ไว้ให้พี่ดม
เอาไปเถอะเอาไป เอาไปกินลาปูหน่อยที่ปูหน่อยเนาะเอาพริกเม็ดนะนะ อย่าเลย
ไอ้นะแบบพอตำมายังเป็นตัวอยู่
ตำแล้วนุชใส่ช่องฟิตไว้แล้ว ต้มเรียบร้อย
กินยาก่อนที่นี่ กินยาดิ โอ้แต่ไม่มียาก็ตาย สั่งไป
หลานมันว่าเดี๋ยวมันเจอมันมายัง
โอ้มาเมื่อวานนี่ดิ มาแล้ว
นี่มาไม่ทัน เพื่อนอีกคนนึง
ไม่รู้แต่ไม่วานนี่รถน้องใส่เข้ารถมาแล้ว ตู้นะนี่
นี่รถเก๋ง
โอ้รถตู้มา
รถตู้แสดงเลยหมวยแต่ไม่ทำมากินอยู่คน
ใจแม่นแล้วว่ะ
ว่าน้องไก่แล้วมาเจิม รถตู้มาเจิมคันหนึ่ง
อ๋อของไอ้หมวย
พอเห็นแม่ไหม
ก็แม่เธอก็อยู่นู่นน่ะ
แต่อยู่ก็กลุ่มเขาหนึ่งเลย นู่นอยู่กับรถอยู่กับพ่อเนี่ยพ่อไปเต๋า ไม่ตาถามหาทำไม โอ้เดินวนๆในวัดเนี่ยพ่อสาวหัว คุยใครดี
ไม่เดี๋ยวค่อยๆว่าเขาทีหลังไอ้นะ ให้มานั่งเป็น
เห็นเลยหลวงปู่เห็นปั๊บเป็นปุ๊บ
ค่อย ให้เป็น นั่งก่อน
เขามาแต่บวชนาคกันด้วยหรือมั้งหรือไง
นางเอ้ยพามานี่ก่อนให้เขาไปเขาเตรียม อย่าไปอมอย่าไปอมนะลูก โทรหาตะอ้วนมาดู น้องเมย ไม่เอาอะไรอมหลานเดี๋ยวไป
เอา นี่เอามานี่แม่
ยาให้
แม่
หนูอมน้องมันไป
มาหาป้าเนี่ยย่าเนี่ย
ไปดูโทษครับ
มานี่ลูกมามาเรียนแม่กัน มาหายาดมมาน่ะกูว่าเลย
ไหน
ออกจากโรงพยาบาลมาไม่วานนี่ตามก่อนนี่เรา อุ้ยไปให้ลูกหลาน
ซึมไหมตอนเป็นไข่ซึมมันไม่ซึม
โอ้มันตูดมันลุมคอ ไปไหนมือตูด
ลงท้องอยู่ตั้งหลายวันจน ก้นเปื่อย
เอามาเลยนี่
อ้าวช่วงนี้ก็มา
เจ้าน้องมาเล่นนี่จ้ะ มานี่ลูกมา แม่
มากแล้วตอนนี้นะครับน้องนี่มากราบหลวงปู่ตรง
แป๊ก แป๊กอุ้มน้องมาหายาเนี่ย มา
อะไรนี่แล้วมาแล้ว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 
มาลูกมาเอาของซื้อของให้น้องได้แป๊กซื้อมาซื้อกระเป๋าให้
นั่นคนมามากเลยญาติโยมมามากเลยมาที่นี่มาที่นี่เร็วมาที่นี่เร็ว
มาลูกมา เร็ว มานั่งนี่ เออมาลูกมา
เออ
โอ้
เออ มันไม่สบายอ่ะเนี่ย
นี่ไม่นายไม่สบายใช่ไหม
มันพึ่งมันน่ะเด็กน้องนางร้องแน่
ของเรียนให้จะเกี่ยวคู่เว้ย
มันได้อะไรมันก็ได้แต่อมจะกี้ไปดูมันยังไง โรคมันเชื้อโรคมันมา
ทางไหนจะคนได้จะได้รู้เพื่อน แม่
ตายน้องมึงเรียนกลับมึง
ก็เด็กน้อยอยู่กับให้เอาไปซื้อ ที่ได้มีลูกมีเต่า ท่านย่าปู่ย่าไอ้หาท่าน
เนาะกูอยากไปเรียน
แต่ไม่มีปู่ย่าช่วยเลี้ยงนี่มันทำมากินลำบาก ห่างๆกว่านี้ <laughs> 3 ปี2 คนก็ไม่ถือว่าห่างนะไม่ถือว่าตีนะ เลี้ยงทั้งลูกทั้งหลานเนาะ แต่ก่อนเนี่ยแม่เนี่ยเขาเลี้ยงลูกอย่างเดียว
ใช่
หลานนี่มันจะไม่ได้เลี้ยง
เขาเลี้ยงแต่ ลูกตัวเอง
หลานนี่ก็พอแยกเดือนไปแล้วก็ของใครของมันเนาะ แยกกันเอาเองส่วนมากนะ หาปู่หาญาติทุกวันนี้ มันได้กันซะหน่อยพูดมันเลย ยังว่ายังไม่ได้แยกเดือนเลย
ไอ้นี่มันก็เลี้ยงไม่ได้
มีเมียแล้วอย่างเงี้ยก่อนคนนี้จะต้อง
ครับเอาหลวงปู่ก็
ที่แยกเดือนก่อนเนี่ยเขาถึงจะมีลูกมีเต่าใช่ไหมล่ะคนก็อยู่ก็ยุ่ง
นั่ งพูดคุย
เพิ่มอยู่
พบปะกับลูกหลานญาติโยมเนาะครับนี่มากราบ
ต่อต่อ
ฮักให้อยู่ส่วนตัว
มากมายแล้ววันนี้วันอาทิตย์นะครับน่าจะนี่แหละช่วงสายๆไปนี่แหละครับเนาะก็จะ
ไม่ใช่ว่า อยู่กับแม่ยังหากินไม่เป็นเลยมีหลานมาให้เลี้ยงล่ะ
น่าจะแทบทั้งวันนะครับเนาะวันนี้เนาะ
ธรรมดา ส่วน
ครับ
เออ
ไม่แต่ก่อนคนมันไปแต่กันมันไม่มีเป็นเด็กหน่อยดอกมันมีแต่คนใหญ่อายุเป็น20เลยเด้คนที่วิ่งตามกันไปที่ไปอยู่ด้วยกันไหน
ของ ลองเลี้ยงหลักก็เสร็จเขาเอาไปก็คิดถึงเลยดิเอ้า
ใช่
ที่ว่าด่าเขาอยู่ดิพอเขาเอาไปเอ้ยมึงเหม็นพามากูดึง กลายเป็นเองติดมันแต่ทีนี้ แต่ว่ามันด่าแต่เขาว่าติดหลาน
ไม่มันยังไม่อยากให้มันมีแบบนี้ไงให้มันใหญ่มันรู้ภาษา
เออ
พอคอยคนนี้ได้นะ
เออ เพราะมันก็ยากมันจะถึงมัธยมประถมนั่นแหละมันไม่เคยหายากหรอกลูกหลานน่ะเชื่อเถอะ ก็ต้องดูแลส่งมันนี่น้องมาไปกลับไปส่งจนป.5 ป.6ก็ยังไปส่งอยู่เลยที่ว่ามัน
อย่างนั้นน้องใหม่
มีรถไฟฟ้าหายก็ไปขี่ด้วยไปหลับที่เรา ไม่ไปหลับก็โทรมาหา
ฮะ รถนะใครเอาไปที่ดินเหรอ
แต่ตอนนี้มันมีรถขี่
โอ้เลยจะหายาย มันอยู่ก็ห่วงเขาเนาะ เออ
ถึงก็ลองตามอยู่เขานี่ไว้ลองตาม
นี่ห่วงที่เขาไอ้ที่พี่สาวที่คนที่
เดี๋ยวเขามา
ว่าผัวเขาตาย
จะ
โอ้มีพิษกันนี่
แต่ตอนนี้ทางโน้น พอถามมันตอนนี้ลูก
เออแล้วทางพ่อนี่เนี่ย
ตายแล้ว
พี่น้องทางพ่อนี่เนี่ย
เขา
หลานเจ้าพี่น้องเนี่ย
เขาก็ไม่เนี่ยว่าเขาก็ไม่
เขาไม่ค่อยยุ่งใช่ไหม
มีแล้ว
ทางนี้เขายุ่งหลาน
เขา
ทางไทย
มันเป็นเหมือน
คนละบ้าน
คนโบราณมากกว่าทั้งนั้นนะเขาอยู่กันแบบ อบอุ่นกว่าทางบ้านผมจริงเนี่ยมันไม่ค่อย
นั่นกัน
มันจะเป็นแบบนั้น อยู่ที่กันก็ยัง อยู่ที่กัน
แต่ที่เด็กหน่อยมันก็ผูกพันทั้งนั้น
อืม
แต่ที่นี่เป็นหลานไปเขาก็โทนหลานห่วงหลาน
ผมมันก็ทำอยากให้ผมไปทำอะไร ผมแบบไปดูลาดูอะไร ผมคิดถึงอยู่ผม
เออมันก็แกก็พาไป
มันหา
คนอื่นมันดีกว่าพี่น้อง
หาอย่างเลยดีไปได้เลย คน
คน
คนว่า เขาเป็นเปิดใจด้วย คน
ครับเอาสำหรับคลิปนี้นี่ก็ฝากไปแค่นี้ฝากกดติดตามช่องทรง ชาแนลไว้ด้วยนะครับเด้อครับ สวัสดีครับ